เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ทันข่าวภาคค่ำฟุตบอลไทยโดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เรามาดูข่าวเจลีกกันนะฮะที่เพิ่งเตะไปเมื่อตอนเที่ยงตรงกับตอน 14 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะ โดยเริ่มจากข่าวแรกนะฮะชนาธิปช่วยไม่ไหวจริงๆอ่ะคอนซาโดเล่มีฮึดแต่ไม่ทันพ่ายแอตเลอร์คาทิน เป็นเกมที่ไม่น่าจดจำของเหล่าขุนพลคอนซาโดเล่สักเท่าไหร่เมื่อเจอกับความเก๋าของคาชิมะแอตเลอร์ดีกรีแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกปี 2018 บุกมาเอาชนะ 3-1 โดยเกมนี้ชนาธิปสงกระสินได้ลงสนามเต็มเกมในศึกเจลีก 2019 ฟุตบอลเจลีก 2019 นัดที่ 4 ของฤดูกาลคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมอันดับที่ 4 ของตารางคะแนนที่มี 6 แต้มจากชนะ 2 แพ้ 1 ลงเล่นในถิ่นซัปโปโรโดมพบกับคาชิมะแอตเลอร์ทีมอันดับที่ 8 ที่มีผลงานชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 1 จาก 3 เกมแรก มิไฮโรเปโตวิชกุนซือชาวเซอร์เบียของคอนซะจัดทีมชุดเดิมจาก 2 เกมล่าสุดที่เก็บชัยมารวดลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องแบบยกชุดโดยวางเจชนาธิปสงกสินปั้นเกมรุกร่วมกับแอนเดอร์สันโลเปสและมูซาชิซูซูกิดาวยิงลูกครึ่งญี่ปุ่นจากอเมริกาที่ได้ลงยืนกองหน้าส่วนตัวลูคัสเฟอร์นันเดสนั้นที่ยืมมาจากวิตอเรียทีมลีกบราซิลเล่นวิงแบ็กขวาขณะที่เจโบทรอยไม่มีชื่อแม้แต่ตัวสำรองด้านโออิวะกุนซือแอตเลอร์ดีกรีแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกปีล่าสุดและจบอันดับที่ 3 ซีซั่นที่แล้วไม่มียูมะซูซูกิกองหน้าตัวเก่งและยูกิโตชิอิโตะกองหลังที่บาดเจ็บขณะที่ตัวหลักอย่างอาซึโตะยูชิดะอดีตแบ็คขวาชาเก้04ทีมในบุนเดสลีกาโคกิมาชิดะเรียวตะนากากิเลโอซิวาและโชอิโตะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงโอกาสลุ้นประตูครั้งแรกของเกมนาทีที่ 5 จากลูกครอสทางฝั่งซ้ายบอลตกมาถึงไดกิสุงะจับบอลลงหนึ่งจังหวะล็อกเข้าซ้ายแล้วซัดเต็มข้อแต่บอลยังไปตรงตัวของคอนซุนเตนายด่านทีมเยือนคาชิมะแอตเลอร์อาศัยลูกโต้กลับเร็วจนได้ประตูนำ 1-0 จากจังหวะที่เลโอซิวาแทงบอลทะลุช่องไปให้โชอิโตะพาบอลจากฝั่งตัวเองมาถึงในกรอบเขตโทษก่อนจะชิปบอลข้ามตัวของกูซุนยุนเข้าประตูไปทีมเยือนขึ้นนำไปก่อน 1-0 เจ้าของแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกยังทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องเลโอซิวากระชากบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วซัดด้วยขวาแต่บอลไปเข้าหน้าต่างออกหลังไป นาทีที่ 23 คาชิมะได้ประตูหนีห่างเป็น 2-0 เมื่อโคกิอันไซเลี้ยงฝ่าด่านผู้เล่นซัปโปโรก่อนจะถวายพานมาให้กับอิโตะซัดด้วยซ้ายบอลลอดขากูซุนยุนเข้าประตูแบบนิ่มๆไปอีกแล้ว 2-1 คาชิมะแอตเลอร์นำคอนซาโดเล่ซัปโปโรไปอีก 2-0 เจ้าถิ่นพยายามหาทางทำประตูทวงคืนนาทีที่ 29 แอนเดอร์สันโลเปสได้ส่องจากนอกกรอบระยะประมาณ 25 หลาแต่คอนซุนเต ล้มตัวเซฟเอาไว้ได้นาทีที่ 42 เจ้าถิ่นเกือบได้ประตูตีไข่แตกจากจังหวะที่สูงะครอสบอลมาในกรอบเขตโทษแอนเดอร์สันโลเปสโคกชงมาให้มูซาชิซูซูกิตอกส้นกลับหลังบอลลอยสูงข้ามหัวคอนซุงเตไปแล้วแต่บอลนั้นย้อยลงตะข่ายบนออกหลังไปอย่างน่าเสียดาย จบครึ่งแรกซัปโปโรตามหลังแอตเลอร์ไป 0-2 ครึ่งหลังนาทีที่ 48 อากิโตะฟุโคโมริเปิดฟรีคิกจากเส้นฝั่งขวาด้วยซ้ายบอลไปฉลับผู้เล่นทีมเยือนไปถึงมูซาชิซูซูกิล้มตัวยิงที่เสา2แต่บอลกลับข้ามคานออกไป นาทีที่ 60 เลโอซิวาหลอกแนวรับคอนซาโดเล่3คนก่อนจะหักยิงด้วยขวาบอลไปฉลับฟูโคโมริออกหลังไป ทีมเยือนยังมีโอกาสลุ้นเป็นประตูที่3อย่างต่อเนื่องนาทีที่ 71 เลอันโดได้ยิงจากระยะ 22 หลาบอลพุ่งได้ลุ้นแต่กูซุนยุนยังเซฟเอาไว้ได้อีกแล้ว นาทีที่ 76 คาชิมะก็ได้ประตูที่ 3 สมใจอยากจากความสามารถเฉพาะตัวของเลอันโดที่พาบอลเข้ามาในกรอบเขตโทษก่อนจะคลึงหลอกหนึ่งที่แล้วซัดจ่อแสกหน้าตุงตะข่ายทีมเยือนหนีห่างไป 3-0 นาทีที่ 81 แอนเดอร์สันโลเปสเกือบมีชื่อพังประตูในเกมนี้เมื่อได้เทคตัวมงเน่งๆแต่บอลเฉี่ยวเสาออกไปอีกแล้ว อย่างไรก็ตามดาวยิงแซมบ้าก็มีส่วนในการได้ประตูตีไข่แตกจากซัปโปโรเมื่อได้มงเช็ดหน้าประตูแล้วโชอิโตะพยายามมงเคลียร์บอลแต่ไม่พ้นคอนซาโดเล่ซัปโปโรไล่ตามมาเป็น 1-3 หลังได้ประตูขึ้นนำขุนพลคอนซากลับมาฮึดอีกครั้งโดยพยายามเกมบุกเข้าใส่ทีมเยือนแต่สุดท้ายได้แต่เฉี่ยวไปแล้วก็เฉี่ยวมาจบเกมคอนซาโดเล่ซัปโปโรแพ้คาชิมะแอตเลอร์คาชิน 1-3 โดยเกมนี้นัดต่อไปคอนซาจะบุกไปเยือนนางโกย่าแกมปัสเอสวันที่ 30 มีนาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย 12 นาฬิกาเป็นต้นไปเช่นเดิมนะครับโดยนัดนี้ไม่มีการพูดถึงเจชนาธิปสงกสินเลยก็น่าแปลกเช่นกันเพราะว่าเหมือนกับเขาหายไปจากเกมเลย เดี๋ยวผมไปตามดูนะครับว่าเป็นเช่นไร โดยรายชื่อ 11 ผู้เล่นที่ลงในนัดนี้ของฝั่งคอนซาโดเล่ซัปโปโรได้แก่กูซุนยุน เรียวสุเกะชินโด ฮิโรกิมิยาสวะ อากิโตะฟุกุโมริ ลูคัสเฟร์นันเดส ทาคุมะอาราโนะ คาซุกิฟุกาอิ ไดกิซุงะ แอนเดอร์สันโลเปส ชนาธิปสงกสิน และมูซาชิซูซูกิ ส่วนฝั่งคาชิมะแอตเลอร์ก็ได้แก่คอนซุนเต อาซุโตะอุชิดะ โทโมยะอินุคาอิ โคกิมาชิดะ โคกิอันไซ เรียวตะนากากิ เลโอซิวา เลอันโด ฮิโรกิอาเบะ โชมะโดอิ และโชอิโตะ ก็นัดนี้นะฮะชนาธิปเหมือนกับว่าเขาไม่ได้อยู่ในเกมเลยแต่เขาก็แสดงความเสียใจนะครับว่าเขาไม่ได้พาทีมชนะคาชิมะแอนท์เลอร์ในความฝันที่ตั้งใจไว้ และไงเราก็มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ ฐิติพันธ์ธีราทรตัวจริงโออิตะยังแรงไล่อัดมารินอสเฮ2นัดรวด โนริอากิฟูจิโมโตะเหมา2ประตูพาโออิตะทรินิตะเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 2-0 คว้าชัย2เกมติดต่อกันในลีกโดยเกมนี้ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์และธีราทรบุญมาทันต่างมีชื่อลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับต้นสังกัดโดยเจ้านิวได้ลงสนาม 65 นาทีส่วนเจ้าอุ้มลงเล่น 82 นาทีในศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่น 2019 ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 มีนาคม โดยฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่น 2019 นัดที่ 4 ของฤดูกาลก่อนพักเบรกทีมชาติโออิตะทรินิตะทีมน้องใหม่ที่ผลงานดีชนะ 2 แพ้ 1 เปิดบ้านรับการมาเยือนของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสที่ชนะ 2 เสมอ 1 มี 7 คะแนนโดยโทโมฮิโร่ คาตาโนซาเกะ เฮดโค้ชรองแชมป์ J2 2018 วางใจเจ้านิวฐิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางพลังไดนาโมของทีมชาติไทยคุมแดนกลางเป็นตัวจริงนัดที่ 3 ติดต่อกันพร้อมตัวหลักอย่างคาโอรุ ทาคายามะ เรียวสุเกะ มาเอดะ คาซุกิ โคสุกะ เรียวทาโร่ อิโตะ และโนริอากิ ฟูจิโมโตะ ขณะที่อังเก ปอสเตโคกูกุนซือใหญ่ชาวออสเตรเลียของโยโกฮาม่าจัดทัพใหญ่ลงสนามพร้อมส่งอุ้มธีราทรบุญมาทันนัดที่ 30 ของเจ้าตัวในเจลีกพร้อมได้โคจิมิโยชิเพย์เมเกอร์ร่างเล็กกลับมาช่วยทีมหลังชวดเล่นเกมที่แล้วเนื่องจากติดสัญญายืมตัวจากฟอนตาเล่ โดยเปิดฉากกันครึ่งแรกนาทีที่ 5 ธีราทรบุญมาทันโยนบอลยาวจากซ้ายไปให้เทรุฮิโตะนาคากาวะปีกขวาจอมพริ้วทว่าบอลกลับลึกออกหลังจนเกินไป นาทีที่ 10 เจ้าบ้านหวิดนำหลังจากที่เรอิมัตสึโมโตะปาดบอลจากขวาไปให้โนริอากิฟูจิโมโตะเข้าชาร์จที่เสาแรกบอลไปโดนฮิโรกิล้มตัวเซฟส่งบอลออกหลังไป นาทีที่ 15 ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์มาโดนใบเหลืองจากจังหวะไปตัดเกมใส่เอดิก้าจูเนียร์จากทางด้านหลังนะจ๊ะ ต่อมานาทีที่ 22 โออิตะเกือบได้ประตูขึ้นนำเมื่อโยสุเกะโกโตะหลุดเดี่ยวแล้วยกบอลข้ามหัวฮิโรกิอิคุระผู้รักษาประตูของโยโกฮาม่าเอฟมารินอสก่อนจะลากบอลไปยิงในกรอบเขตโทษบอลยังไปติดติอาโกมาติสที่ลงมาช่วยเกมรับได้ทันโอ้โห ต่อมานาทีที่ 33 ยูสุเกะโกโตะหลุดกับดักล้ำหน้าเข้ามาถึงกรอบเขตโทษและกำลังจะเตะบอลหนีฮิโรกิแต่นายด่านทีมเยือนคว้าบอลจากเท้าไว้ได้แบบอยู่หมัด นาทีที่ 38 ฐิติพันธ์เกือบมีชื่อทำสกอร์ในเจลีกเมื่อเติมเกมรุกถึงกรอบเขตโทษก่อนจะล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงแต่บอลไปตรงตัวของอิคุระ จบครึ่งแรกทั้งสองทีมยังเสมอกัน 0-0 โดยที่เจ้าถิ่นสร้างสรรค์โอกาสพังประตูได้มากกว่าแต่จังหวะสุดท้ายยังไม่เฉียบคมพอครึ่งหลังเกมดำเนินมาถึงนาทีที่ 55 โออิตะขึ้นนำไป 1-0 จากจังหวะที่ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ไหลไปทางขวาให้เรมัตสึโมโตะก่อนตบเข้ากลางให้กับโนริอากิฟูจิโมโตะได้ยิงเน้นๆหน้ากรอบเขตโทษเข้าประตูไป โออิตะนำ1-0 หลังจากนั้นเพียง4นาทีโออิตะได้ประตูนำห่างเป็นลูกที่2จากจังหวะเจาะเข้าทางกราบขวาของมารินอสเช่นเดิมโดยโทโมกิอิวาตะจ่ายจากริมเส้นทะลุเข้ากลางให้กับโนริอากิฟูจิโมโตะคนเดิมวิ่งมาโฉบยิงไขว้ด้วยขวาเข้าไปแบบเหนือชั้น โออิตะนำห่างออกไปอีก2-0นาทีต่อมานาทีที่65โออิตะทรินิตะถอดฐิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วให้ทาคุยะมารุทานิลงไปเล่นแทน จากนั้นนาทีที่ 82 มารินอสจัดการถอดธีราทรบุญมาทันเช่นกันแล้วส่งทาคาฮิโร่ลงไปเล่นแทนเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมโออิตะทรินิตะเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสไป 2-0 โดยสำหรับนัดต่อไปของโออิตะทรินิตะยังคงเฝ้ารังตัวเองรับการมาเยือนของซานฟรานเช่ฮิโรชิมารองแชมป์เจลีก 2018 วันที่ 30 มีนาคมเวลาประเทศไทยก็คือ 17 นาฬิกาเป็นต้นไปนะฮะส่วนโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะกลับไปเล่นในนิสสันสเตเดียมเจอกับซังกันโทสุในวันที่ 29 มีนาคมเวลาของประเทศไทยก็ 17:30 น.อย่างไรก็ตามเกมดังกล่าวได้ถ่ายทอดสดผ่านทางเพจเจลีกซึ่งมียอดผู้ชมถึง 1.6 หมื่นคนทว่าเมื่อโออิตะทรินิตะเปลี่ยนฐิติพันธ์พ่วงจันทร์ออกในนาทีที่ 65 ทำให้เหลือคนดูแค่ 1.2 หมื่นคนกระทั่งนาทีที่ 82 โยโกฮาม่าเอฟมารินอสถอดธีรพรบุญมาทันในเพจก็ลดลงอีกเหลือเพียง 5-6,000 คนเท่านั้น ก็เป็นอันว่าเจ้านิวเหนือกว่าเจ้าอุ้มไปซะแล้วนะฮะต้องรอดูกันนะนัดต่อไปว่าจะเจอกันอีกไหมในนัดหน้านะครับ นี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลประจำวันที่ 17 มีนาคม 2512 โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลชัย